โยม จักติดตามเราไปตราบถึงซึ่งปรินิพพาน เขาจึงกล่าวไว้ว่า คุณธรรมแห่งความเป็นอริยบุคคลเนี่ย เป็น สัมปรายิกถประโยชน์ การที่เราแสวงหาความสำเร็จในชาตินี้ เป็นเพียงทิฏฐธรรมิกถประโยชน์ฟังทันไหมโยม ทิฏฐธรรมิกถประโยชน์หมายความว่าประโยชน์ที่เราเห็นได้เสวยได้ พิสูจน์ได้สัมผัสได้ เฉพาะในชาตินี้ ตายไปเราก็เอาติดตัวไปด้วยไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินสมบัติ ความมั่งคั่งร่ำรวย แม้ที่สุดเนี่ยนะ ลูกเต้าเหล่าหลานภรรยาสามีวงวานว่านเครือ เป็นสิ่งที่ เราจักอยู่ร่วมด้วยเฉพาะช่วงหนึ่ง ชีพหนึ่งเท่านั้น เมื่อตายไปแล้วเนี่ยเรานำสิ่งนี้ติดไปไม่ได้ แต่ คุณธรรมที่จะนำเราไปสู่ความเป็นพระอริยะ ในระดับโสดาบันสกทาคามีอนาคามี แม้ที่สุดอรหันต์ จริงๆระดับโสดาบันสกทาคามีอนาคามีเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นบุญนะนะ ให้บุญแก่ตนให้ผลแก่ขันธ์ โยมเคยได้ยินในพระไตรปิฎกไหม ให้บุญแก่ตนให้ผลแก่ขันธ์ คือหมายความว่าเป็นบุญที่สั่งสมเหตุปัจจัยที่ทำให้เราไปต่อยอด เพื่อเราจะได้กลับมาเกิดใหม่และสั่งสมคุณธรรมเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นในชีวิต ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้อีกตอนหนึ่งว่าให้ส่วนแห่งบุญ ให้ผลแก่ขันธ์ เพียงแต่ว่าอาตมานำไปผูกเป็นคำสัมผัสให้ฟังง่าย ให้บุญแก่ตนให้ผลแก่ขันธ์ มันมีผลแก่ รูปกายสังขารขันธ์ด้วย และมีผลต่อนามขันธ์ของเราด้วย ในพระไตรปิฎกจึงกล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าการตรัสรู้ธรรมมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ การได้ธรรมจักษุมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ ดังนั้น ความทุกข์ที่หมดสิ้นไปของบุคคลผู้เป็นอริยบุคคล พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ก็คือไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิแล้ว พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ผู้รู้แจ้ง นี้แหละมีมากกว่า ส่วนความทุกข์ที่เหลือมีประมาณน้อย เมื่อเทียบกับกองทุกข์ที่หมดสิ้นไปซึ่งมีในกาลก่อนความทุกข์ที่ได้รับมากมายในเจ็ดอัตภาพมีประมาณน้อยไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนร้อยไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนพันไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนแสน ดังนี้ ถ้าญาติโยมได้มีโอกาสรับรู้รับฟังดังนี้แล้วเนี่ย โยมก็จะได้เกิดความรู้สึกเลยทีเดียวว่าขนาดเป็นพระโสดาบันเนี่ย ยังยิ่งใหญ่ไพศาลขนาดนี้ถ้าเราสั่งสมคุณธรรมเพิ่มมากขึ้นไปสู่ความเป็นพระ อริยบุคคลระดับที่สองคืออะไรนะโยม ดังๆหน่อยสิโยม มาโยมจะไปอนาคามีเลยเลยโยมทำไมข้ามขั้นข้ามตอนละ เป็นพระสกทาคามี เป็นพระอนาคามี จึงจะถึงซึ่งความเป็นพระอรหันต์ ดังนี้ ชัดเจนแล้วนะโยมนะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือจะต้อง ขจัดความทุกข์ออกไปนะซึ่งมันมีมากเท่ากับ ดินณพื้นปฐพี ขอให้มีความทุกข์เหลือแค่ ดินที่ปลายเล็บ เท่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ความทุกข์ของเราเนี่ย เหลือเท่าไหน ก เหลือเท่าดินณพื้นปฐพีนะ ขอ เหลือเท่าดินที่ปลายเล็บ ตอบสิพี่น้องทั้งหลาย <laughs> แล้วดินกี่ชั้นโยม ดินหลายชั้นนะโยมเนาะ เอาเถอะ <laughs> หาทางแก้ไขซะ จัดการกับกิเลสในใจซะ แม้ลมพัดมาเลยชุ่มชื่นฉ่ำเย็นเลยแล้วเกินนะโยมเนาะ ลมพัดดีกว่าพัดลมนะ ลมเย็นๆผ่านเยือนเป็นเพื่อนพลิ้ว ใบไม้ลิ้วลู่ลมผสมผสาน พระจันทร์เสี้ยวเกี่ยวฟ้าอาตรการ ย้อมวิญญาณคนโสดปราโมทใจ เรานั่งลงพักผ่อนบนท่อนสัก ด้วยใจรักเสรีสีสวัย เสพสันโดษกลางท้องทุ่งแทนกรุงไกล ด้วยจิตใจคนโสดสันโดษดี ธรรมชาติยามค่ำชื่นช่ำจิต ใช้ชีวิตสุขอารมณ์ผสมสี ได้ดื่มด่ำธรรมชาติวาดกวี เป็นสักขีบนสักขอนไว้สอนคน อ้อยชีวิตของเรานี้เบาว่างเพราะไกลห่างชีวิตคู่สู่สับสน ไม่มีเรื่องราคะให้ปะปน ไม่มีเรื่องสองคนหมองหม่นใจ ชีวิตคู่เหลวไหลไม่เข้าเรื่อง เปล่าเปลืองชีวิต ชนิดไหน ตัวของเราเราก็รักหนักอะไร ตัวของใครใครก็รักไม่หนักแรง แต่ความรักเราลินหลั่งคนทั้งล่า ด้วยดวงเจตเมตตาไม่น่าแห้ง มอบดวงใจเมตตาราคาแพง ทุกหนแห่งที่เรารักไม่หนักเลย เป็นบทกวีที่เขียน ในหัวข้อคนโสดบนท่อนสัก ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง สมัยเมื่อยังหนุ่มๆอยู่ นำมาเพื่อแผ่แบ่งปันแก่พี่น้องเป็นการสอดรับกับสายลมที่พัดโชยมาให้ความสุขเย็นเมื่อสักครู่นี้ คนไม่โสดก็ได้ถ้ากลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง บัดนี้โยมกลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย เป็นแล้วนะเป็นโสดรอบที่เท่าไหร่โยม รอบที่สอง รอบสองแล้วนะ แล้วก็คงจะไม่ไปแต่งงานอีกนะ โยมบอกใส่ชฎาหัวลำแหลมมาคงไม่ด้วยนะ เอาขอบคุณมาก นี่โยม ชีวิตของเราเนี่ยนะอาตมาขออนุญาตพูดเรื่องนี้แทรกนิดนึง ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคือชีวิตที่รู้จัก แสวงหาความยินดี จากสิ่งที่มีอยู่แล้วอะ อย่างเราเองเรามีความรู้สึกยินดีกับสายลมที่พัดโชยมาเมื่อสักครู่นี้ เพียงแค่นี้เราก็ให้ความรู้สึกเป็นสุขโดยที่ไม่ต้องไปแสวงหา สิ่งประกอบอื่นๆที่จะต้องใช้เงินไปแลกเปลี่ยนมา ลมแบบนี้เนี่ย ถ้าใครจะสร้างเครื่องมือบางชนิด เพื่อให้เกิดลมแบบนี้เนี่ยได้ไหม ไม่ได้ถึงแม้จะมีพัดลมมานะแต่มันก็ไม่ได้เป็นลมแบบนี้จริงไหมโยม ขอญาติโยมเนี่ยผู้สนใจใฝ่ธรรม จงพยายามตัดสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิเนี่ยหมายความว่าตัวตนหยาบๆใหญ่ๆตัวตนชนิดที่ เป็นความหนักของชีวิต เราแบกหนัก เราหอบหวงเราห่วงหา เราไม่ ยินดีพอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้วอะ หรือพูดในภาษาธรรมะก็คือเราไม่มีความสันโดษ